大家好 พวกเรา UnniUnnun เย้
大家好อันนี้อารัน
ค่ะวันนี้เราก็มาดู Santa อีกแล้ว
ไหน
วันอันนี้เป็นแข่ง3ต่อ3มั้งคะทุกคน
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นคลิปจากรายการเดิมก็คือ Masked Dancer King นะคะ ก็รอบนี้จะเป็นการแข่ง3ต่อ3 เดี๋ยวเราไปดูรอบแรกก่อนเลยที่เป็น3ต่อ3
อันนี้ชัดจังเลย ชอบหน้ากากเหลือเกิน
ผู้หญิงที่เต้นด้วยเป็นดาราปะหรือว่าเป็นแดนเซอร์เลย
有点舞蹈水平的哦，啊，他还蛮厉害的。
ชอบจังหวะ แบบนี้ของ Santa โอ้ Santa โอ้ ถ่ายวิดีโอ
哇，他俩吵起来了。
รู้สึกแย่ง Santa เหรอ
อืมใช่
โอ้
อ่ะเต้นผิดจังหวะนะเธอ
อู้ อ้าว นี่เธอไม่ได้แย่ง Santa เหรอ จะทำอะไร Santa นี่เธอไม่ได้แย่ง Santa ใช่ปะเธอทำอะไร Santa ฉัน
ร่วมมือกันทำลาย Santa แต่ผู้หญิงคนหนึ่งมีความเต้นช้ากว่าจังหวะเลยนะ
ชุดดำเหรอ
อืม
ก็คือเราไม่รู้ว่าเขาคือใครผู้หญิงสองคนนั้นตอนนี้เรารู้แค่
<laughs> เต้นช้ากว่า
Santa
โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการแข่งแบบว่า Battle 1ต่อ1เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
开始你们这一轮的竞演，
ว้าวเปลี่ยนชุดแล้ว
1 v 1 好看了。来了来了。
โอ้โห ออกมายังไงคะเมื่อกี้นี้โอ้ชีวิต
ไถมาอย่างไว
Santa มีสปริง โอ้โห
หลังเลย
โอ้
组合技对吗？
จริตนี้ โอ้
Santa ก็ต้องชนะอยู่แล้ว
ชนะหรือแพ้
อ่า
หรือไม่ใช่แข่ง
ขวดไม่ตั้งใช่ไหม เออ นี่ขนาดเจ็บแขนยังเต้นได้ขนาดนี้เพราะคุณ
DJ Jump the beat. The first round.
ดีเจ
อันนี้เป็น1 ต่อ 1เหรอ ไม่ใช่ ไถเก่งไถเก่ง
เจ็บ โอ้ Santa
Okay, round two.
โอ้เอามือเก็บไปก่อน อ๋อ Round three.
Round two, round two.
ลงไปทำไม
Put your hands up!
เพลง Santa ก็คือเล่นแต่คนเสื้อดำอะ อ๋อ ไปห่วงแขน เล่นอะไรอยู่ พี่เขาดูมันมาก
ก็คือการแข่งรอบนี้ทีม Santa ชนะไปแล้วก็เดี๋ยวอีกทีมเนี่ยเขาต้องแบบว่าไปแข่งกันเองเพื่อที่จะเอาชนะผู้ชนะแค่หนึ่งคนแล้วก็อีกสองคนต้องเปิดหน้ากาก
อืม
ก็เดี๋ยวเรามารอดู Santa ในวีคถัดไปกัน
โอเคค่ะฝากด้วย Santa ออกรายการแล้วก็เนี่ยแหละ The Masked Dancer ถูกไม่เคยถูก นั่นแหละฝากด้วยค่ะ
แล้วก็โอ้โห
โอ้โหเสียหายไปไหนเอ่ย
แล้วก็ฝากช่องเราเนี่ยค่ะ UnniUnnun ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แลบแล้วหนึ่ง <laughs> ค่ะงั้นวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย